ระดับอนุบาลสามทับหนึ่ง เด็กชายธนานาถปราบจบก เด็กชายธราพงษ์โชชัย เด็กชายธีรพัฒน์วรกุลพิสิทธิ์ เด็กชายอัครวินศักดิ์บริบูรณ์ เด็กชายวรวิทย์เปรมเผือน เด็กชายทีทัศน์พันนรงค์ เด็กชายชัชวินเพชรแก้ว เด็กชายสมิธอนันตวิเชียร เด็กชายพีรพลแสงเหมาะ เด็กชายสราวุธวริศวรางกูล เด็กชายชนนกิ่งสุภา เด็กชายณัฐพลโลหะการ เด็กชายราชตะแสงไฟ เด็กชายอเนกพงษ์จันแจ่มแสง เด็กชายนฤนพสิริธรรม เด็กหญิงพิมนาราเรียงศิลป์ เด็กหญิงพิชาภาพินปรีชาเกรียงไกร เด็กหญิงวิรันพัฒน์คุณทุนานิวัฒน์ เด็กหญิงอริสลาศักดิ์จันอาจ เด็กหญิงเบญญาภาไกลวิชัย เด็กหญิงพิรดาพิระกุรารักษ์ เด็กหญิงณัฐนิชากิติธนสมบัติ เด็กหญิงอุสาโสดานา เด็กหญิงรพัรดาไหลทรงวุฒิ เด็กหญิงชุติการตันสถาวีรัตน์ เด็กหญิงประภาวีปลื้มสามเน เด็กหญิงธนิดาโกศลพงศ์ เด็กหญิงจัญญพรสตสังวัตสรกุล เด็กหญิงรัตธิดาพันธุกรไตรศิลป์ ระดับอนุบาลสามทับสอง เด็กชายสุกิจพงศ์อมรทกุลสุเวช เด็กชายปรินปัทมสังกาศ เด็กชายกวีพัฒน์บุญป้อ เด็กชายสุภกรเรือนทองดี เด็กชายกิตมุขอ้นเจริญ เด็กชายบุญปรุงสกุณศิลป์ เด็กชายอธิพัฒน์ฉัตรธนาภูติ เด็กชายกิตภาสยืนยงเดชา เด็กชายภูชิอินอ่อน เด็กชายพีรวัฒน์ชัยทิพย์ปัญญา เด็กชายพนิชพลพุ่มกัน เด็กหญิงปทุมพรขวัญด่านกลาง เด็กหญิงสุธิดาเนื่องชัยยศ เด็กหญิงอนัญญาชัยชนะกลาง เด็กหญิงเกิดเกล้าทานัชชาใส เด็กหญิงอารียาธนูชัยศักดิ์ เด็กหญิงทักษะออนพริบไหว เด็กหญิงวรัญญาสายสนิท เด็กหญิงวสินีเฟื่องอักษร เด็กหญิงนิชาภาหลังละมูล เด็กหญิงทวันรัตน์ร่มรื่น เด็กหญิงกิติยาอนันตนาคม เด็กหญิงณัฐพัฒน์พุ่มจันทร์ เด็กหญิงมินทยาบูชา เด็กหญิงปวีนุชจันหอม เด็กหญิงนันนัทวงนุช เด็กหญิงพิยดาแซ่หลิว เด็กหญิงนัชชาศรีวงศา ระดับอนุบาลสามทับสาม เด็กชายภัทรพัฒน์ต้อยบุญตาม เด็กชายพุชกุลเลี้ยงประเสริฐ เด็กชายสุรพัฒน์วีระยุทธโกศล เด็กชายอัครวินชยาธรรม เด็กชายธนสิทธิ์เรือกิจ เด็กชายพิพัฒน์ศักดิ์ศรีสุวรรณ เด็กชายพีรพัฒน์คล้ายดวง เด็กชายกรวิทย์อมรรัตน์ธรรม เด็กชายณัฐกิจนิธิวิบูลย์ เด็กชายคุณธรรมดำรง เด็กชายธีทัศน์แสงสุวรรณ เด็กชายณัฐพัฒน์โง่เจริญ เด็กชายราชตาปีสมโพธ เด็กชายสุวิจักรทาขันธา เด็กชายนันทพัฒระเจริญปราด เด็กหญิงสรันรัตน์บัวจันทร์ เด็กหญิงวิรันพัฒน์เอี่ยมอำไพ เด็กหญิงณัฐนันท์วิมลพัฒนา เด็กหญิงจิตธารัตน์บวชแก้วมณี เด็กหญิงกนกลักษณ์คำอ่อน เด็กหญิงทิพธาราเลิศหัตถกรสาธิต เด็กหญิงอังสุมาลินกองทอง เด็กหญิงเบญญาภาแสงกุล เด็กหญิงพิมพ์ชนกเอี่ยมอนง เด็กหญิงพรรำภาคุปะตะติ เด็กหญิงวิจิตราอังคณาวิน เด็กหญิงรินรดาพระผง เด็กหญิงนวรัตน์ปลวกพรมมา ระดับอนุบาลสามทับสี่ เด็กชายชัดชัยสุขไมตรี เด็กชายสรวิทย์เฟื่องฟูฟ้า เด็กชายธนเชษฐ์ภูลศรีแก้ว เด็กชายปรมัตถ์ประมวลพรสถิต เด็กชายสุธนัทเกตแก้ว เด็กชายนราวิทย์หิรัญพิญโยภาส เด็กชายภัทรดิตโพเย็น เด็กชายภาคภูมิปูพภาค เด็กชายเขมชาติเจียรนัยปรีเปรม เด็กชายอัญชากรวงอริยกร เด็กชายศิรภพภูลลาภ เด็กชายภัทรพลพระสาร เด็กชายสุภเริกจึงสวัสดิ์ เด็กหญิงอันปัญญาอริสุภวิทย์ เด็กหญิงพลอยพิชาพรศักดิ์นภา เด็กหญิงสุภาพิษอุดมทรัพย์ เด็กหญิงเอม่าแมคแคนซี่ เด็กหญิงชัญญารอดดอน เด็กหญิงพิมมาดาสุราพิมลสาร เด็กหญิงพิชยาภาทศศักดิ์ เด็กหญิงจีดาภาเกียงคำ เด็กหญิงอรุณลักษณ์คงสุนทรเจริญ เด็กหญิงภักจิราภัทรสัตตากร เด็กหญิงอัญชิฐาทูลแสงงาม เด็กหญิงปุณิกาเนียมศรี เด็กหญิงแพรวรัตน์ทรัพย์ทวี เด็กหญิงวันสิตาอาจมาก เด็กหญิงปีชยาช่วยบุญ เด็กหญิงนัชประภัสแสนภูวา เด็กหญิงพิชยชิดาจิระอุดมสุข เด็กหญิงจุฑาพรยอดนาง เด็กหญิงกนกอรโพชัย เด็กหญิงปรารมีหอมทอง เด็กหญิงพีชัญญาบุญพุทธธรรม เด็กหญิงพิมชนกอังวิจิตร ระดับอนุบาลสามทับห้า เด็กชายนิติศักดิ์เอมชาวนา เด็กชายวีรวิทย์เจียนรุ่งศรีพนาภา เด็กชายภูริเตรียมวิทิต เด็กชายธนพงษ์ประเสริฐ เด็กชายองค์อาจหงสุรี เด็กชายเจษฎาพลสินสิริทรัพย์ เด็กชายนพสิทธิ์อร่ามเรืองสกุล เด็กชายพวินสถาปนิกานนท์ เด็กชายวชิรพงษ์แพทย์เมืองจันทร์ เด็กชายสุกิจพงษ์ปิยวิทย์ เด็กชายสุธิกรนานาพรพันทรัพย์ เด็กชายทิติวัฒน์สมสง่า เด็กชายณเดชน์สายเนตร เด็กชายสิรินแก้วตะพา เด็กหญิงพิรยาขันแข็ง เด็กหญิงสุจีรัตน์ศรีชัยชนะ เด็กหญิงณัฐยาศักดาเดช เด็กหญิงพรพักพุทธาเกษมสุข เด็กหญิงปณพัฒน์พงโพ เด็กหญิงไอศิกาเสรีวิริยกุล เด็กหญิงเอมี่แมคเคนซี่ เด็กหญิงนิชาแสงสว่างวรกุล เด็กหญิงชนิกาสิริวชิรกุล เด็กหญิงมนทิตาอึ้งอักษรไพโรจน์ เด็กหญิงทิพย์ประภาโหยหวน เด็กหญิงประภาดาไทยม้วน เด็กหญิงวิรัญชนาชัยนิชยกุล
อืม
เด็กหญิงสุธีราสายศรี
ตอนนี้ใบประกาศผิดนะ ใบประกาศอะมันผิดตั้งแต่ห้องสอง
เด็กหญิงหทัยชนกชาญมานิต
สามสี่ถูกแล้วใช่ไหมแก้ปัญหาแล้วใช่ไหม
เด็กหญิงกวินธิดาพิทักษ์บวร
แสดงว่ามันผิดแค่ห้องอะไร ผิดแค่ห้องสองใช่ไหม
เด็กหญิงณัชชาปัญจคุณาภรณ์
ห้องอื่นตรง ห้องอื่นตรงไหม
เด็กหญิงเปนิกาสาราพุทธิ
เพราะว่าห้องสองอ่ะเด็กไม่มาคนนึงแล้วเขาไม่แจ้งพี่ไง
เด็กหญิงวัชโรไทยกันทา
แสดงว่าตอนนี้ผิดที่ห้องไหน ห้องสามถูกไหม
เด็กหญิงโยติตาแซ่ปู้
สามถูกนะ
เด็กหญิงมีนิตาพานิชวุฒิพงศ์ เด็กหญิงนัชชาโพปริ ระดับอนุบาลสามทับหก เด็กชายชโนไทยรังสิตโสพล เด็กชายณัฐพลแก้วคุณเมือง เด็กชายรัชคุณมะกูดอิน เด็กชายณัฐจรหล่อวิจิตรกุล เด็กชายพันยุวเสวี เด็กชายภาสกรจันทอง เด็กชายอาชีรวัฒน์งามสนิท เด็กชายปณกรปานมณี เด็กชายณภัทรพิมาดี เด็กชายสุภกรศรีฤกษ์ เด็กชายนนทัศน์อนุกูล เด็กชายณัฐนัยแซ่ซื้อ เด็กชายวรินทร์สำเภาทอง เด็กชายกวินภพแซ่ป่วย เด็กชายสรชัดคงนารา เด็กชายก้องภพจันเพชร เด็กชายนิตินันท์นุชนง เด็กหญิงภูมิชยาเตรียมวิทิต เด็กหญิงวิชยาหน้าทอง
นุ่น
เด็กหญิงแพรพิไลจิตตคานง
นุ่น ใบประกาศนุ่นใบประกาศผิดหมดเลย
เด็กหญิงสุนิรันดร์เอี่ยมสนธิทรัพย์
เนี่ยลงห้องเนี้ย เลขที่หนึ่งห้องเจ็ด
เด็กหญิงสุภรดามงกุฎการ
ผู้ชายอ่ะ
เด็กหญิงพัชรพรเอื้อกุลอภิชาติ
ไปข้างล่างสับหมดเลย
เด็กหญิงชนกนันท์จันนภาวัน
เพราะมันผิดตั้งแต่ห้องสองไง
เด็กหญิงพันธิกาอุดมธีรเกา เด็กหญิงรัชนาเอี่ยมโฉม เด็กหญิงมายาวีชัยนรงค์ เด็กหญิงกรกมลวิสุทธิคุณพันธ์
ขอห้องเจ็ดอ่ะเป็นเด็กผู้ชายอ่ะที่ตรงนะ เอาให้ถูกแค่ห้องเจ็ดถึงห้องแปดพอ
เด็กหญิงณัฐยาทรัพย์เปี่ยม เด็กหญิงวารีวงแจ้ง
เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ
เด็กหญิงจิรชยาซื่อต่อศักดิ์ เด็กหญิงอันนางามสง่า เด็กหญิงกุลชีราอังสุภสิริกุล เด็กหญิงดวงทิสาเริกอุดม ระดับอนุบาลสามทับเจ็ด เด็กชายอิสรพัฒน์กิติวันวณิช เด็กชายชินฤทธิ์กนกศักดิ์โสพล เด็กชายธนาดลสร้างเอี่ยม เด็กชายกันตพลสุริพรไพศาล เด็กชายจิรเชษฐ์จรัญแสงรุ่งเรือง เด็กชายยศวัฒน์พีรธนาพงศ์ เด็กชายอินทัศน์พัฒนสุนทรวงศ์ เด็กชายณภัทรชูสุริชัย เด็กชายสุภฤกษ์หทัยเดชะดุษฎี เด็กชายพิชัยพัฒน์โชคภาพรชัย เด็กชายภูริวัฒน์สิงคานนท์ เด็กชายพัศกรตั้งผู้ตระกูล เด็กชายคัมภีระเรืองสำริด เด็กชายปิยนันท์ฤทธิมนตรี เด็กชายกิตดาถูนาแก้ว เด็กชายวุฒิพัฒน์มโนสิทธิชัยกุล เด็กชายถาประพลพัฒนาอัครนนท์ เด็กหญิงจีดาภามโอลี เด็กหญิงเกตมณีตันทวานิช เด็กหญิงปรินทร์นรขุน เด็กหญิงภัทรพรไตรเพชรวงศ์ เด็กหญิงออนิชาพงใหญ่ เด็กหญิงนิกมลแจ่มปัญญากุล เด็กหญิงพลอยณภัสตันกร เด็กหญิงพีรยารัศมีเกียรติศักดิ์ เด็กหญิงกัญญาภัคสุขศิลป์ เด็กหญิงปารีนาแน่นสอนนารา เด็กหญิงสุวิดาแซ่ตั้ง เด็กหญิงพนิชาสารกร เด็กหญิงกรชนกรถแก้ว เด็กหญิงพิรดาโอพิทูลพจน์ เด็กหญิงพรประภัสสสิริธร เด็กหญิงทัศวรรณนิธิภัครพนา เด็กหญิงกพิศยาตันติธนากรกุล ระดับอนุบาลสามทับแปด เด็กชายสราวินกิติโชครัก เด็กชายพัศกรเกตวิริยะการ เด็กชายณัฐกิจรุ่งพงสุข เด็กชายวรกรเงินส่งเสริม เด็กชายกันตภัทรตีระพัฒนพันธ์ เด็กชายปัณวัฒน์หล่อสุวรรณกุล เด็กชายพัศกรเหลืองขมิ้น เด็กชายกันตพัฒน์พิทักษ์ดวงกมล เด็กชายพิชยารัศมีวิเชียรทอง เด็กชายธีรกรเพตรานนท์ เด็กชายณดลมณีรัตน์ เด็กชายนวินเลิศวรรณวงศ์ เด็กชายธีระวุฒิสู เด็กชายพัชระพ่อค้าทอง เด็กชายพีพลเกิดนิยม เด็กชายศิรวสิทธนากิจภาคิน เด็กหญิงอภิสราหลิวเพชร เด็กหญิงพิญญาพัฒน์พันนา เด็กหญิงพิมพิพาวัดพุทธ เด็กหญิงจิรยาจิระวรพัฒน์ เด็กหญิงวชิรยากลั่นสกุล เด็กหญิงสรัญพักอัครธนาวัฒน์ เด็กหญิงพอใจมุสิกรัตน์ เด็กหญิงอัญมนองค์อนุสรณ์ เด็กหญิงชานิสาหลิน เด็กหญิงจิรดาหวัง เด็กหญิงณัฐชาศรีดี เด็กหญิงสิริปุญญากรอรุณครุวิวัฒน์ เด็กหญิงธัญธรใจสุวรรณ เด็กหญิงมันตาคันธสร เด็กหญิงจัสมินอาโรรา เด็กหญิงจีดาภาพินิจ เด็กหญิงกัลยากรกัญญาพันธ์ เด็กหญิงณัฐมนนนท์คำวงศ์ เด็กหญิงสุภาสินีเพียรวงศ์ เด็กหญิงไอรดารอดนิยม และเด็กหญิงณัฐพัฒน์พุ่มจันทร์